เพื่อน เราจะเปิดแล้วนะเพื่อน อันนี้ร้อนจัดแล้วนะเพื่อน โอ้ หกหมดแล้วเพื่อนเอ้ย อันนี้รอง <laughs> รอง เดี๋ยวเราจะเปิดใหม่ เปิดใหม่ <coughs> อ่ะ มาเยอะแล้วนะเพื่อน มาเยอะแล้ว เปิดแล้ว เนี่ย อันนี้ถ้าเราพลาสติกถ้าเราล้างมันก็จะใสอย่างนี้นะเพื่อน พลาสติกถ้าเราล้างนะ เนี่ยถ้าเราล้าง มันก็จะใส เดี๋ยว ขยับขวดออกก่อน มันไม่เห็น เนี่ยถ้าเราล้างก็มันก็จะใสอย่างนี้แหละเพื่อน มันจะออกมาใสเลยนะ ถ้าพลาสติกเราล้าง เอ้ย ถ้าถังเราล้างมันจะไม่ดำ เนี่ย โอ้ย เนี่ย ถ้าถังเราล้างมันจะไม่ดำ พลาสติกจะออกมาดูดีมากเพื่อน เอ้ย น้ำมัน เดี๋ยววางไปเรื่อยๆ อ่ะ เปิดอีกเพื่อน เนี่ย เปิดอีก งวดนี้ 40 โลนะ พลาสติก PP นะเพื่อน 40 โล พลาสติก PP เนี่ยร้อน เริ่มร้อนไปเรื่อยๆนะเพื่อน เริ่มร้อนไปเรื่อย เนี่ย เนี่ยได้ที่แล้วเพื่อน เนี่ยได้ที่แล้ว สวยครับ สวย มีอะไรเช็ดเพื่อน <laughs> มีอะไรเช็ด นะ เปิดเองเพื่อน เพราะว่าน้ำเดือดแรงแล้วเพื่อน น้ำเดือดแรงแล้ว น้ำเดือดแรง เนี่ยไออย่างเงี้ยเป็นไอน้ำมันนะเพื่อน เป็นไอน้ำมัน ไออย่างเงี้ย เนี่ยมาเต็มที่แล้ว เริ่มร้อนนะ โอ้ย เพื่อนเอ้ย เริ่มร้อนแรงแล้ว มือจะจับไม่ได้นะเนี่ย ร้อนแรงนะเพื่อนเอ้ย เนี่ยเริ่มอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะเพื่อน ประมาณนี้ แม่ครัวงวดนี้จะจำไม่ได้นะเพื่อนเอ้ย ร้อนแรงเนี่ย อ่ะ เนี่ย เริ่มร้อนแรงเพื่อน เนี่ยใสมากเพื่อนดูดิ ใสมาก เนี่ย ใสมากๆเลย ใสจริงๆ อู้ ร้อนร้อนเพื่อนเอ้ย ร้อนก็ทนจับหน่อยนึง อุ๊บ อู้ ร้อนแรง เดี๋ยว อ่ะ โอเคครับเพื่อน ร้อนเกินไป เดี๋ยวต้องหาผ้าอะไรมาจับ เอา เดี๋ยวจะเปิดอีกรอบนึง ขอบคุณที่รับชมครับ เจ้า